สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 12 นะคะ กรกฎาคม 2565 นะคะ วันนี้เบอร์แล้วนะคะ มาพบกับช่อง สตอรี่ อุมารินทร์นะคะ มาพบกับแนวทางฮานอยนะคะ ฮานอยวันนี้ เมื่อวาน ลาวพัฒนาหลุดแอก็กราบขออภัยด้วยนะคะ หลุด 3 วันละ เดี๋ยวต้อง ดูแนวทางใหม่ซะละ โอเค เรามาดูของฮานอยวันนี้นะคะ ฮานอย เมื่อวานแอดให้ไปตัวเด่น นะ ตัวเด่นฮานอย 570495 วิ่งรูด 4 กับ 9 ฟัน 9 นะคะ เมื่อวานเขาเข้าแค่ รอบเฉพาะกิจ 4994 นะคะ แล้วก็มาเข้ารอบปกติ 33 นะคะ เข้าแค่ 2 รอบเนาะ เข้า เฉพาะกิจกับปกติ 33 นะคะ ทีนี้เรามาดูของวันนี้นะคะฮานอยของวันนี้ ตัวเด่น วันนี้ 4 6 9 3 8 4 วิ่งรูด 3 กับ 8 นะคะ จับวินในตารางนะคะ 3663 3883 8998 8668 4334 8448 6996 แล้วก็ 4664 กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล 44 นะคะ 44 66 แล้วก็จะมี 99 ไหมก็เอา 88 เนาะ ตัวเด่นนะคะ 4 6 9 3 8 4 นะคะ วิ่งรูด 3 กับ 8 เนาะ วันนี้แอดให้ฟัน 8 นะ ฟัน 8 เน้นจับวินในตารางนะคะ จับวินในตาราง โอเค เน้นจับวินในตาราง ตัวที่แอดไม่ได้เอามาวันนี้ก็จะมี3993 แล้วก็ 4994 นะคะ ทุกคนก็ไปจับวินได้เลย แต่แอดเน้น ตัวจับวินให้เนาะ ก็ 3663 นะคะ ตัวเน้น 3883 8998 ก็เอา 6996 นะคะ ที่เหลือทุกคนก็เอาไปจับวินได้เลยนะคะ แอดเน้น วิ่งรูด 3 กับ 8 ฟัน 8 นะคะ วันนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เมื่อเช้าดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์รอบ VIP นะคะ เข้า แอดให้ตัวเด่นไป วิ่งลูด เนาะวิ่งลูด6นะคะ ฟัน6เขาเข้า 65 56 บนนะคะ ส่วนรอบปกตินะคะ เข้า3ตัวในตารางเลยนะคะ384แอดให้ไป ตัวเจาะ31เข้า31ล่างนะคะ ตัวฟันก็จะมีวิ่งลูด8กับ4ฟัน8นะคะ เข้า ทั้งบนทั้งล่างทั้ง3ตัวในตารางเลยนะคะเข้าทั้ง ตัวฟันนะคะ เมื่อเช้า ฮานอยเล่นยากเข้ายากก็ไม่ต้องเล่นนะคะ ทุกคนไปเล่นดาวโจนส์ดาวโจนส์เข้าทุกวันนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์กันตั้งแต่หุ้นรอบเช้าจนถึงหุ้นรอบดึกรอบดาวโจนส์วี ปกตินะคะ ไปแล้วค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ